สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนทุกทุกท่านเด้อมื้อนี้ห้าน้อยเลย ไปหลาแหน่จักหน่อย คือว่ามันมีแนวติดขัดอยู่เนาะมัน รัฐบาลหัวตาออก เป็นจังได้ เอฟ ซี ผู้ติดตาม ส่องสิบหกพารวย Channel ส่องตาขุนพารวย ลำซ้ำกันบ่ ของปู่ขุนน่ะแตกเทิงล่างเทิงบนน่ะศูนย์ห้าศูนย์แปดน่ะ พากันได้บ่ ย่ำ บ่ท่าน คือมิดซีรีส์แต่คือบ่มีผู้โทรมาบอกแน่ว่าได้ ถ้าคอมเมนต์มาเต ตอนหวยไก่สิออกคือโทรมาถามดีแท้บัดได้แล้วคือมิดซีรีส์แท้น้อเนาะ เริ่มปู่ขุนแล้วบ่น้อนะ เอฟ ซี ทุกคู่ทุกคนเนาะพวกที่ได้ เอฟ ซี ที่เข้ามา สมประสบผลสำเร็จน่ะศูนย์ห้าศูนย์แปดน่ะรัฐบาลแม่ ห้าน้อยกะ มีแตกเด้อมื้อนี้เด้อห้าน้อย เขาผสมผสมกันอยู่ ห้าน้อยก็มีได้ เกตสองเป็นสองเกตตัวกลับอยู่ได้ทุนน้อยอยู่เด้อพี่น้องเด้อรัฐบาลนี่โอ้สม ความมุ่งมั่นปรารถนาอยู่ เอฟ ซี ผู้ใดเบิ่งรัฐบาลปู่ขุนก็โชคมันก็โทรมาบอกแน่เด้ออย่าสิ บัดโทรมาถามคือโทรมาดีแท้ ให้เบิ่ง YouTube เด้อบัดนี้เด้อ โทรมาถามแล้วบัด ได้เลขได้เบอร์ไปแล้วได้ร่ำได้รวยกันว่าบอกเลยว่าคืนฮอด ปู่ขุนเลย เป็นจังไดเนาะ เอฟ ซี นี่เนาะ ผู้เบิ่ง รัศมีเป็นจังได มาเมืองโคราชล่ะ ได้ทั้งล่างทั้งบนบ่ จับดีๆบ่ คอมเมนต์มาบอกหน่อยเด้อ ใครได้ติดตาม บุคคลกับมืออื่นพุ่นละมือใดมืออื่นพุ่นละจังสิต้องวัดให้เด้อ ตั้งท่าไว้เดี๋ยวนี้เอาห้าน้อยไปก่อน มันสิเป็นตัวใดก็ให้มาเบิ่งเด้อของวันที่หนึ่งน่ะ สำเร็จอยู่ดอก ชี้น้อย ถ้าบ่ถิ่มวิ่ง ขันพูดต้นหน่อยก็จักสิว่าจังไดเนาะปู่ก็บ่ฮู้จักคำสิเว้าแต่ว่าก็ให้ไปดีๆนี่ล่ะ ทุนหน่อยทุนหลายก็จักสิว่าจังไดวิ่งบ่สู้ แนวมัน เป็นคำนวณเนาะพี่น้องเนาะ ขามันแตกคือจังมื้อนี้ก็ไข่แล้วปู่ คนว่าให้รูดศูนย์รูดเจ็ดอ่ะ พากันรูดบ่ บ่ได้บอกรูดตัวอื่นเด้อจำกันได้อยู่ตัวเนาะ ตั้งแต่เปิดเกม จะเปิดแรกจนฮอดเปิดสุดท้ายยังให้รูดแตะศูนย์กับเจ็ดคือเก่า เอฟ ซี ต้องมี ต้องมีรุ่นกันไหมเนาะ ต้องมีได้มีติดละคน ถ้าบ่ได้ก็จักสิว่าจังไดถือว่าบ่มีดวงเด้อผู้ใดบ่ได้เด้อปู่ขุนให้แม่นปานนั้นเด้อ ถือว่าหมู่เจ้าบ่มีดวงโตผู้นั้นบ่มีดวงได้หน่อยก็ดวงตามหน่อย ถ้าบ่ได้ซะเลยคือบ่มีดวงเป็นผู้เบิ่งซื่อๆเป็นผู้จับบ่จับบ่ซื้อก็บ่ว่ากัน อ่านของหมู่นี่มันดวงไผดวงมันเนาะเอาบัดนี้บ่เว้า หลายยายห่าง มาเบิ่งฮานอยก่อนเฮา เดี๋ยวจังรุ่น รัฐบาลต่อ ขันบ่ถิ่ม สองสิบหกพารวย channel กับตาคุณพารวยบ่จนดอกพี่น้องหมู่เจ้า หวยเด็ดๆดังๆมาตรฐาน เอา มาเบิ่งเด้อฮานอยจะเป็นหยังวันที่สองเขามาเบิ่งมาชมเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งมาเบิ่งมาชมเลยฮานอยวันที่สองเขามาแล้ว เพื่อว่าเป็นการเสียเวลาจัดเลยจัดเลยจัดเลย เฉพาะกิจ หกศูนย์ พี่น้องสิรอค่อยโดนบ่ได้ พี่น้องดีใจว่าท่านนี่ คิดฮอดปู่ขุนเลยผู้ใด รัฐบาล ดีใจยังห้ากันอยู่เนาะบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังมื้ออื่นจังว่ากัน มื้อนี้กำลังอยู่ใน ห่วงดีใจอยู่ ได้กันทุกคู่ทุกคนอยู่กำลังเลยเรื่องดีใจ บ่คิดพ้อครูบาอาจารย์เลย หกเกต ทำไปตามหน้าที่ละครูบาอาจารย์ก็ได้ อยากให้เป็นสะพานบุญ ให้ได้ร่ำรวยๆกันผู้ใดติดตามก็ได้ป้ายแดงละมือนักๆมือสมังสมัง เจ็ดศูนย์ เจ็ดศูนย์ แปดศูนย์ แปดศูนย์ หกสาม หกสาม หกหนึ่ง หกหนึ่ง วิ่ง วิ่ง เจ็ดศูนย์โอ้ตรงกันเลยแตกเลยเนาะงานนี้เนาะ เลขวิ่ง กับเลขฟันตรงกันเลย เฉียงเฉียง วิ่งเจ็ดศูนย์ กลมเด่นก็เจ็ดศูนย์ สมหวังกันเนาะ เอฟ ซี เนาะ โอ้ยมิด อิงติ่งเลยบ่คอมเมนต์มาเห็นเลยบ่โทรมาหาเลยเป็นจังไดเนาะ เรียกคือแตกคักแต่เนาะ สามตัวก็แตกคักๆอยู่ ศูนย์แปดห้าศูนย์ห้าแปดอยู่หันอยู่สุดคัดเน้นนั่น สามตัวแตก เอฟ ซี มีซีดีไหม เอฟ ซี ไหม เอ้ยบ่คิดฮอดกันเลยกำลังดีใจเนาะกำลังฉลองกันยังบ่เป็นหยัง มื้ออื่นจังว่ากัน ส้ม ฮานอยไปก่อน งานสร้างผ่านไปแล้วงานใหญ่ ประสบผลสำเร็จเนาะ เอฟ ซี เนาะ ทุกงวดติดตลอดของปู่ขุนบ่มีพลาด เพื่อติดตามผู้ใดมีทักษะดีๆรวย แปดสาม พิเศษแปดสาม หนึ่งในตองอูแล้วปู่ขุนหนึ่งในตองอูแล้ว เจ็ดหนึ่ง ผู้ใดเขามาเบิ่งเขามาส้มเขามาติดตามเขามากดไลค์กดแชร์ได้หลายเด้อ หนึ่งละเด้ขึ้นอันดับหนึ่งละเด้เด้อนี่ เจ็ดสอง เจ็ดสอง เจ็ดห้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดศูนย์ หกเจ็ด หกเจ็ด หนึ่งสอง วิ่ง วิ่ง เจ็ดหนึ่ง เจ็ดหนึ่ง วิ่ง กลมเด่นเจ็ดหนึ่ง ร่องเจ็ดห้า ร่องเจ็ดห้า ปกติ กติ หนึ่งหก หนึ่งสอง หนึ่งเจ็ด หนึ่งเจ็ด ห้าหนึ่ง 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 สามศูนย์ สามศูนย์ ห้าสาม สาม หกสาม วิ่ง วิ่ง หนึ่งหก วิ่งหนึ่งหก กลมเด่นหนึ่งหก ล่อง ล่องตัวใดเนาะตัวแม่นแม่นเอาศูนย์สามศูนย์นี่ละตัวล่อง วี ไอ พี วี ไอ พี แปดเก้า สามเจ็ด เจ็ด สามเจ็ดสามแปด สามแปด สามแปดสี่ห้า เจ็ดสี่ เจ็ดสี่ ห้าหก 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 แปดหก หกเด้อนี้เด้อพี่น้องเด้อแปดหก เริ่ม จนเนื่องเลย วิ่ง วิ่ง แปดเก้า แปดเก้าวิ่ง ผมเล่นกับแปดเก้า ตัวล่อง สี่ห้า โทร โทรมาบอกดู ว่าได้หน่อยได้หลายบ่เป็นจังไดฮือมันบ่พากันซื้อ ศูนย์ หกสาม ศูนย์ เก้าหนึ่ง เจ็ด เจ็ด ห้าแปด อ้าวเข้ามาแล้วมา แคปหน้าจอเด้อแคปหน้าจอเด้อผู้ใดเข้ามาเบิ่งมาส้มแล้วเด้อแคปหน้าจอกันเด้ออ้าว ฮานอยมาแล้วสมหวังกันแล้วฮานอยก็ได้ สี่น้อยวิ่ง สบายสบายเลย รัฐบาลแตกทั้งล่างทั้งบนสามตัวก็แตกเด้อของปู่ขุนแตก สามตัวก็แตกโตด สองตัวแตกตรงๆบนล่างศูนย์ห้าศูนย์แปดเลย เป็นจังได สมหวังกันทุกคู่ทุกคนเนาะ ของรัฐบาลของฮานอยผู้เขามาน้อยก็สิไปได้อยู่ดอกเนาะได้ครับประทูอยู่ เอาสำหรับมื้อนี้ก็ดีใจดีใจผู้ก็ดีใจหลาย ช่องสิบหกพารวย channel กับช่องตาคุณพารวย ได้แจกใจความร่ำความรวยให้ เอฟ ซี เนาะให้พี่ให้น้องเนาะดีใจ ปู่ขุนเป็นผู้ คำนวณเป็นผู้คัดเลขคัดเบอร์ก็ดีใจเด้ ว่า พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคู่ทุกคน มีได้ลอตเตอรี่กันอยู่ดอกเนาะได้ร่ำได้รวยกันอยู่ดอกเอา เมื่อนี้ฮานอยเฉพาะกิจเมื่อนี้มีภาระหลายอย่างซาบ่ได้ ต้องรีบๆเลย เฝ้าเบิ่งเฝ้าแคปหน้าจอเด้อ เอฟ ซี เด้อ เฉพาะกิจก็หกศูนย์ ห้าหกหกเจ็ด เจ็ดศูนย์แปดศูนย์ หกสามหกหนึ่งวิ่งเจ็ดศูนย์กลมเด่นเจ็ดศูนย์ล่องหกเจ็ด พิเศษแปดสามเจ็ดหนึ่งเจ็ดสอง เจ็ดห้าเจ็ดศูนย์หกเจ็ดหนึ่งสอง วิ่งเจ็ดหนึ่ง กลมเด่นกับเจ็ดหนึ่งล่องเจ็ดห้าเอาปกติ หนึ่งหกหนึ่งสองหนึ่งเจ็ดห้าหนึ่งสามศูนย์ห้าสามหกสาม หนึ่งหก วิ่งหนึ่งหกไหมอ้าวกลมเด่นกับหนึ่งหกล่องกับสามศูนย์ วี ไอ พี แปดเก้าสามเจ็ด สามแปดสี่ห้า เจ็ดสี่ ห้าหก แปดหกวิ่ง แปดเก้ากลมเด่นกับแปดเก้าล่องสี่ห้า เอาเมื่อนี้เป็นจังไดน้อย เอฟ ซี ทุกคู่ทุกคนผู้ใดติดตามปู่ขุนกสิร่ำรวยกันอยู่ดอกน้อเทิงน้อยเทิงรัฐบาลแตกมานึ่งทึ่งเถิด นี่ที่จันมันของแท้เนาะ นี่แหละเป็นของแท้ของจริงเขามาเบิ่งแล้วกะมากดไลค์กดแชร์เด้อมาติดตามเด้อผู้ใดเขามาใหม่ก็ได้ ทั้งพี่น้องทั้งสปป.ลาวก็เคยเห็นแล้ว เคยเห็นคอมเมนต์มาแล้วขอบบุญขอบคุณหลายๆที่อยู่ฟังทั้งพุ่นเบิ่ง ยังติดตามช่องสิบหกพารวย channel ช่อง ตาคุณพารวยอยู่ ขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องทั้งสปปลาวเห็นแล้วเห็นแล้ว ก็เบิ่งกันเนาะของรัฐบาลไทยก็ยังขันมีทั้งพุ่นกะ คอมเมนต์มาอีกเด้อให้เห็นนะส่งภาพมาให้เบิ่งอีกนะโอ้ดีใจดีใจ ที่พี่น้องทั้งสปปลาวส่งมา ให้พี่น้องทั้งสปปลาว อยู่ดีร่างกายแข็งแรงทุกคู่ทุกคนเด้อทั้งสปปลาวที่ส่งภาพมาให้เห็นนั่น จะมันซื้อ อีหยังเข้าเจ้าซื้อส่องว่าอีหยังดอกส่งมาให้เห็นเนี่ยปู่คุณเห็นแล้ว ขอบคุณขอบคุณหลายๆให้พี่น้องร่างกายแข็งแรง อุดมสมบูรณ์เด้อทั้งพุ่นก็ได้ ข้าวน้ำซ้ำปลาเงินทอง ให้ล้น <coughs> ไหล ไหลมาเทมาเด้อถ้าพี่น้องทั้งสปปลาวก็ได้เบิ่ง ลาวพัฒนาปู่ขุนกะพากันหาจับใจหาให้สุกๆมันๆกันเด้อ สำหรับมื้อนี้ ก็มีเพียงซ้ำนี้สบายดีฝากถึงพี่น้องฟังลาวเด้อ